สำปะหลังนะคะ ห้าร้อยกรัม ครึ่งกิโล ต้ม ต้มให้สุกประมาณหนึ่งชั่วโมง ต้มไปเรื่อยค่ะ ที่บด
เออ
จะใช้ครกตำแบบนี้ก็ได้นะคะ ค่ะ ตำ ตำด้วยครก จะ อย่างนี้นะคะ
อ๋อ
ผสมกับแป้งมันนะคะ
เอาไม่ออก
ใช้แป้งหนึ่งทัพพี ใช้มันหนึ่งถ้วย
อืม เอาสิจัดจานมาใส่
ใส่อะไรอ่ะ
อ่า
เสร็จแล้วเราก็ผสมสี ตามที่เราชอบนะคะ ใช้ผสมสีชมพูจากแก้วมังกร สีเขียวจากใบเตยนะคะ แต่สีเหลืองเป็นมันระยองมันจะเป็นสีเหลืองอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ต้องใส่สี
บอกเขาว่ามันด่างไม่ได้
แล้วขยำให้เข้ากันนะคะ มันสำปะหลังแก้ว บัวลอยนะคะ บัวลอยแก้ว เป็นมันสำปะหลัง ใช้เนื้อมัน เราจะใช้เนื้อเผือกก็ได้ มันม่วง มันเหลือง ฟักทอง อันนี้เป็นมันสำปะหลัง เรามีชนิดไหนนะคะ ใช้ได้หมดเลยนะคะ ลูกแบบนี้ อันนี้ฝีมือลูกสาวเจ้าจันนะคะ
เออ
เล็กๆใหญ่ๆ แต่ว่าอร่อยค่ะ เพราะลูกสาวทำใบเล็ก ลูกสม่ำเสมอสวยงาม สีเขียวนะคะ จากใบเตย
อืมโอ้โห
อืม
นี่ค่ะ ยายเล็ก อันนู้นลูกสาวเจ้าจัน
นี่ทั้งนี้ไม่ต้องใส่
ยายสอนหลานทำขนมบัวลอย
มาเอาสีนู้น
ปั้นเสร็จแล้วนะคะ เรานำบัวลอยไปลวกกันค่ะ พอ พอเนื้อแป้งลอย ลอยมาก็ต้มอีกสัก ห้านาทีนะคะ เสร็จแล้วตักใส่ในน้ำเย็นนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็ลวกนะคะ ลวกปริมาณทีละนิด ตามขนาดของหม้อนะคะ สุกใสๆแบบนี้นะคะ ใส่น้ำเย็น นี่ค่ะน็อกไม่นานำกะทิขึ้นตั้งไฟนะคะ หัวหัวกะทิสองถ้วย หางกะทิสามถ้วยนะคะ ตั้งไฟให้เดือดนะคะ ใส่น้ำตาลทรายนะคะ ใส่เกลือนิดหน่อย เสร็จแล้วค่ะ บัวลอย เสร็จแล้วค่ะ บัวลอยแก้ว มันสำปะหลัง ใสๆแบบนี้นะคะ อร่อยค่ะ ดูชัดๆ สีออกใสๆ น่ารับประทานไหมคะ?